ไก่ทอดจะไก่ทอด ไก่ทอดจ้า ไก่ทอดจะไก่ทอด ไก่ทอดไม่ธรรมดาเพราะแม่ค้าใช้หัวใจทอดจ้า
ไก่ย่างจะไก่ย่าง ไก่ย่างร้อนๆไม้ละ10 บาทเลยจ้า
นี่ไอ้เซิร์ชสงสัยไก่ย่างของแกคงจะได้เหลือกลับไปให้ลูกให้เมียแกกินเหมือนเดิมอีกละมั้ง
ดีเลยพี่จุ๋มจะได้ไม่ต้องซื้อกับข้าวตอนเย็น
นี่ถามจริงๆเถอะทำไมแกไม่เปลี่ยนไปขายอย่างอื่นมาขายแข่งกับฉันอยู่ได้
ก็อยากจะเปลี่ยนแหละพี่จุ๋มแต่มันมีลูกค้าประจำที่เขารอกินไก่ย่างอยู่
ฮะมีลูกค้าประจำด้วยพูดจาเข้าข้างตัวเองเหลือเกินนะไอ้เซิร์ช
นั่นไงนั่นไง ร้านเปิดแล้วกำลังหิวเลยเราไปกินกันเถอะ
ลูกค้ามาแล้ว ไก่ย่างครับไก่ย่างไม้ละ10 บาทกำลังร้อนๆเลยครับ
ไก่ทอดจะไก่ทอด ไก่ทอดเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือหัวใจแม่ค้าจ้า
เร็วๆ
อุ้ยไก่น่ากินจังเลย
ไก่ย่างครับไก่ย่าง ไก่ย่าง
เอาปีกสองน่องสองข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
เหมือนกันค่ะ
จ้า
ของผมเป็นสะโพกหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งแล้วก็ขอหอมเจียวเยอะนะครับ
ได้เลยลูกใส่ถุงหรือทานนี่
เอายังไงดีทานนี่ไหมได้บรรยากาศดี
ได้ทานนี่ค่ะ
ผมใส่จานครับ
จ้า นั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวป้าไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ
ขอบคุณครับ
ไปนั่งกัน
ได้
หูยไก่น่ากินจังเลยอ่ะ
หนูไก่ย่างไหมน่ากินมากเลยนะ หนูไก่ย่างไก่ย่าง กำลังร้อนๆเลยนะ
ไม้เท่าไหร่อะลุง
ไม้ละ10 บาทลุงให้3 ไม้20เลยนะเอาไหม
ไม่เอาอะลุงแมวที่บ้านหนูไม่กินกระดูกไก่หนูไปกินไก่ทอดร้านป้าจุ๋มดีกว่า
ป้า
จ๋า
ไก่ทอดอร่อยเหมือนเดิมเปล่า
เหมือนเดิมลูก
อืม
หืม
ป้า ขายดีแบบนี้ทำไมไม่ขึ้นราคา ขายถูกแบบนี้จะรวยเหรอ
ป้าไม่ต้องการจะรวย ดูลูกค้าป้าแต่ละคนสิรปภ.ที่ชื่อมิว กินไก่ทอดป้าตั้งแต่เล็กยันโต ไม่ไปกินที่ร้านอื่นเลย หนูออมกับหนูฟ้า เขาไม่ได้กินไก่ทอดของป้า เขาก็จะนอนไม่หลับ มีลูกค้าดีๆแบบนี้ ป้าแค่พออยู่พอกิน ป้าก็อยู่ได้แล้ว
เออป้า สนใจลงทุนเทรดค่าเงินกับฉันไหม
ไม่ดีกว่า ป้ายังไม่ค่อยมีเงิน
ไม่เป็นไร แต่ถ้าอยากนอนเฉยๆ แล้วมีเงินเข้าบัญชีก็บอกหนูนะ
เอ๊ะ มันมีแบบนั้นด้วยเหรอ
มีสิป้า เขาเรียกว่า passive income
ป้า ได้แล้ว
ขอบใจมาก
ป้า ลุ้นลอตเตอรี่กับเขาด้วยเหรอเนี่ย
นิดนึงเผื่อฟุก12 ล้านเลยนะ
หูย ถ้าถูกป้ามาลงทุนกับฉันนะ จะได้นั่งกินนอนกิน
จ้า ให้มันถูกก่อนเถอะ
ไก่ย่างจะไก่ย่าง ไม้ละ5 บาทไปเลยจ้าพ่อค้าจะกลับบ้านแล้ว ไก่ย่างจ้า พี่จุ๋มเป็นไร
ไอ้สารฉันถูกลอตเตอรี่12 ล้าน
จริงป่ะพี่จุ๋ม จริงเปล่า
จริง นี่
ดีใจด้วยนะพี่จุ๋ม
ไอ้เสิร์ชฉันจะไม่ขายไก่ทอดแล้วนะ ฉันจะไปนั่งกินนอนกิน รวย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 12 ล้านรวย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  อะไรไอ้เสิร์ชรวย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 
แล้วร้านไก่ทอดของพี่จุ๋มล่ะครับ
ให้แกไปเลย
แต่ผมทอดไก่ไม่เป็น
นั่นมันก็เรื่องของแก รวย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 แปะแปะรวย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 
มันจะกลายเป็นทุกขลาภหรือเปล่าเนาะพี่จุ๋ม
พี่ออม
อะไรฟ้า
กินอะไรดี หนูหิวมากแล้วอะเดี๋ยวต้องรีบกลับไปทำงานต่อ
ไม่รู้เหมือนกัน ตั้งแต่ไม่มีไก่ทอดร้านป้าจุ๋มเราก็ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ
ใช่ป้าจุ๋มไม่น่าเลิกขายเลย
เดี๋ยวเราไปดูร้านลุงโกะดีกว่าเนาะว่ามีอะไรกิน ไปไป
เข้าแล้ว200,000
หรอคะ
ใช่
เฮ้ยหนูก็เข้าแล้วค่ะ20,000
15 วันได้ส่วนต่างตั้ง200,000 หูย
นี่ขนาดป้าลงไปแค่5 ล้านยังได้กำไรตั้ง200,000แล้วถ้า ป้าเทหมดหน้าตักล่ะ ตำแหน่ง Passive Income แห่งปีต้องเป็นของป้าแน่นอน
รวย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 แปะแปะ
ป้าจุ๋ม
ป้าจุ๋มจริงๆด้วย สวัสดีค่ะป้าจุ๋ม
สวัสดีค่ะป้าจุ๋ม
สวัสดีครับ
คิดถึงป้าจุ๋มจังเลย
เมื่อไหร่ป้าจุ๋มจะกลับไปขายไก่ทอดล่ะครับ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะป้า
คือ
นี่ ป้าเขารวยแล้วเขาไม่กลับไปดักดานแบบเก่าหรอก
ไม่จริงหรอกค่ะ ไก่ทอดป้าจุ๋มอร่อยที่สุดในโลก ป้าจุ๋มไม่ทิ้งลูกค้าหรอก ใช่ไหมป้าจุ๋ม
ทุกครั้งที่พวกเรากินไก่ทอดของป้าจุ๋มเราจะมีความสุขป้าจุ๋มก็จะมีความสุขด้วยใช่ไหมป้าจุ๋ม
กลับไปทอดไก่ให้เรากินเหมือนเดิมนะครับป้าจุ๋มนะครับป้าจุ๋ม
นะคะ นะคะ นะคะ
นะครับ
นะป้าจุ๋มนะ
นะป้าจุ๋มนะ
นะคะป้าจุ๋ม
นะครับป้าจุ๋ม
ได้โปรดนะคะนะ
นะ
นะป้าจุ๋
นะนะ
ใช่ค่ะหิวไก่มากเลยค่ะป้า
มครับ ป้าจุ๋ม
นะคะป้าจุ๋มนะคะนะ
จุ๋มนะ นะคะป้าจุ๋มนะ
นะครับป้าจุ๋มนะครับ
นะคะ
นะคะป้า
นะ
นะ
จุ๋มนะ
นะคะ
ครับป้าจุ๋ม
หยุด แกคิดว่ามันสนุกนักเหรอ ฉันต้องยืนขาแข็งทั้งวัน ทนน้ำมันกระเด็น ทั้งเจ็บทั้งร้อน เพื่อให้แกได้กินไก่ทอด โดยที่ฉันไม่มีความสุขเลยจะบอกให้
แล้วป้าจุ๋มไม่สงสารลูกค้าอย่างพวกเราเหรอ
ลูกค้าอย่างพวกเธอ <laughs> ที่เธอมากินไก่ทอดของฉัน เพราะไก่ทอดของฉันมันถูก ลำพังอาชีพรปภ.คนทำสวน เด็กล้างจาน ก็คงมีปัญญากินได้แค่ไก่ทอดของฉันละวะ <laughs>
นี่ป้าจุ๋ม ดูถูกลูกค้าที่มีบุญคุณต่อป้าจุ๋มเหรอ
ใช่ เพราะฉันไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งลูกค้าอย่างแกแล้ว
อ้าวใส่หัวออกไปได้แล้ว คนรวยเขาจะคุยธุรกิจกัน
ไปได้แล้ว ฉันเป็นสาคนจน
ไปเถอะพี่ออม
ทำไมค่าเงินมันร่วงลงขนาดนี้ล่ะ นี่เราติดลบไป200,000แล้วเหรอเนี่ย
ฮัลโหลป้าจุ๋มมีอะไร
บีมเข้ามาหาป้าหน่อยได้ไหมลูก
ไปทำไม ทำไมหนูต้องไป
ป้าจะคุยเรื่องค่าเงินมันตกป้าจะเอาเงินออก
หนูไม่ว่าง ตอนนี้หนูไม่ได้เทรดค่าเงินแล้ว แค่นี้นะป้า ไม่ต้องโทรหาหนูนะ
บีมบีมบีม6 เดือน12 ล้านละลายไปกับมือแล้วฉันจะเอาอะไรกินล่ะเนี่ย ไก่ทอดจะไก่ทอดไก่ทอดเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือหัวใจแม่ค้าจ้า ตั้งแต่เช้ายันบ่ายลูกค้าหายไปไหนหมดนะเนี่ย ไอ้เสิร์ชก็ไม่อยู่ ไม่รู้หายไปทำอาชีพอะไรเหงาจังเลย เอ๊ะ หรือว่าลูกค้าจะไม่รู้ว่าเรากลับมาขายไก่ทอดแล้วไปบอกลูกค้าดีกว่าว่าเรากลับมาขายแล้ว
อืม ราเมงมันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
ก็มากินบ่อยๆสิ เออ พี่ออม นึกยังไงถึงชวนพวกเรามากินเหรอ
อ๋อ ก็เงินเดือนพวกเราออกเลยอยากพามิวมากินของแพงๆบ้าง อร่อยไหมมิว
อร่อยครับ
อยู่นี่นี่เอง นี่พวกหนู ป้ากลับมาขายไก่ทอดแล้วนะไก่ทอดรสชาติเดิมเพิ่มเติมคือหัวใจของแม่ค้า
อ๋อ ค่ะ
เออนี่กลับไปกินไก่ทอดของป้าเถอะราคาไม่แพงเหมือนอาหารพวกนี้ด้วยนะ
ป้า พวกเราไม่ได้สนใจอาหารถูกอาหารแพงหรอกนะ อาหารอะไรอร่อย พวกเราก็ชอบ แต่ที่พวกเราไม่ชอบก็คือ แม่ค้าที่ชอบดูถูกลูกค้าแบบป้าเนี่ยแหละ
พวกหนูไม่ชอบกินไก่ทอดแล้วเหรอ
ป้า เรายังชอบกินไก่ทอดเหมือนเดิม แต่ถ้าเราอยากกิน เราจะไปกินร้านอื่นที่ไม่ใช่ร้านของป้า
ทำไมหนูพูดแบบนี้ล่ะ
ป้ากลับไปเถอะ พวกเราขอกินอย่างมีความสุขเถอะนะ อย่ามากวนพวกเราเลย
ก็ได้ ทำตัวเองแท้ๆไม่น่าเลย
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
ตอนนี้บริษัทของจุ๋มเป็นหนี้อยู่เกือบ10 ล้าน จุ๋มขอความเมตตาท่านหน่อยได้ไหมคะ ถ้าระบายสินค้าได้ จุ๋มจะรีบทยอยใช้หนี้ท่านนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่าน สวัสดีค่ะ บริษัทจะรอดไหมเนี่ย เชิญ
สวัสดีค่ะคุณแม่
เอ้าบีม ไหนว่าจะไปงานวันเกิดเพื่อนไงลูก
ก็จะไปเลยค่ะคุณแม่ แต่กระเป๋าหนูมันเก่า ก็เลยว่าจะมาขอเงินซื้อใหม่นะคะ
บีม ฟังแม่นะลูก บริษัทแม่ตอนนี้มีหนี้สินท่วมตัว ถ้าให้เงินหนูไปซื้อกระเป๋าใหม่ บริษัทแม่จะไม่รอดนะลูก
คุณแม่ฟังหนูนะคะ ถ้าหนูไม่ได้กระเป๋าใหม่ไปโชว์เพื่อนในงาน หนูก็ไม่รอดเหมือนกัน คุณแม่รู้ไหม เพื่อนเพื่อนหนูเขามีครอบครัวที่อบอุ่น แต่คุณแม่ไม่เคยมีเวลาให้หนูเลย มีหนำซ้ำแค่กระเป๋าใบเดียว คุณแม่ยังไม่ซื้อให้หนู ยังปล่อยให้หนูต้องอายเพื่อน
พอแล้วบีม แม่ยอมแล้วลูก แม่รักหนูนะบีม เดี๋ยวถ้าแม่ขายสินค้าได้ ลูกค้าจะโอนเงินเข้ามาในบัตรนี้
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ถ้าเป็นแนววัยรุ่นที่กำลังฮิตกันในตอนนี้ ออมขอแนะนำรุ่น Small Case Bag กับรุ่น Caviar Holo 21 ค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวท็อปเลยรุ่น Birkin ราคาก็จะสูงหน่อยค่ะ
เอาตัดสินใจได้หรือยังลูกว่าจะเลือกใบไหน ยังตัดสินใจไม่ได้เลยค่ะคุณแม่ สวยๆทั้งนั้นเลย
ค่อยๆเลือกก็ได้นะคะ ชอบใบไหนเดี๋ยวออมดูราคาพิเศษให้ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สนใจใบไหนคะ ดูรุ่นไหนมาเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ เดี๋ยวขอเลือกดูก่อนนะคะ
ค่ะ ตามสบายนะคะ
ซื้อไปก่อนก็ได้ลูก ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวคุณแม่ใช้ต่อเอง
โถพวกอวดรวย
ลองถือดูไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใบนี้ก็ดูเหมาะกับการเป็นกระเป๋าใบแรกของหนูนะลูก
ค่ะคุณแม่ แต่กระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกของหนู หนูจะต้องเลือกใบที่ถูกใจที่สุดเลยค่ะคุณแม่
ค่ะลูก
แหวะเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม อยากมีกระเป๋าแบรนด์เนม
ฟ้าไม่เอาลูกอย่ามีเรื่องกันเลย
ค่ะ สงสัยจะขาดความอบอุ่น
กล้าว่าฉันเหรอ
เลือกกันได้หรือยังแม่ลูก
คุณพ่อ
ยังเลยค่ะคุณ ลูกกำลังเลือกอยู่
ค่อยๆเลือกก็ได้ลูก เอ้า มีของผู้ชายด้วยเหรอ
มีค่ะคุณลูกค้าหลายแบรนด์เลยค่ะ คุณลูกค้าชอบแบรนด์ไหนคะ เข็มขัดนี้ก็สวยนะคะคุณ
คุณพ่อคะ
อะไรลูก
กระเป๋าสตางค์ของคุณพ่อเก่าแล้ว เปลี่ยนใหม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ซื้อให้
จริงหรือเปล่าคุณ
ได้ค่ะคุณ
เว้ย
ครอบครัวดูอบอุ่นจังเลยนะคะ
ครับ
นี่ ถ้าจะ show off ความอบอุ่นของครอบครัว กลับไปโชว์ที่บ้าน ที่นี่มันร้านขายกระเป๋า ฉันจะซื้อกระเป๋า
ฉันก็จะมาซื้อกระเป๋า
ฟ้า
ค่ะคุณพ่อ
จำคำพ่อสอนได้หรือเปล่าลูก ถ้าเขามาหาเรื่องแล้วหนูโต้ตอบมันก็จะได้เรื่องนะลูก แต่ถ้าหนูปล่อยผ่าน เรื่องมันก็จะผ่านไป
ค่ะคุณพ่อ
หลีกไป
ฟ้า รีบซื้อรีบกลับดีกว่าลูก
ค่ะคุณแม่
ใบนี้เท่าไหร่คะ
ใบด้านบนเหรอคะลูกค้า
ใช่
ใบนี้เป็นคอลเลกชันล่าสุดของรุ่น Birkin ราคาอยู่ที่ 559,500 บาทค่ะ
เกือบ600,000
ถ้าโอนเงินตอนนี้พี่จะได้ล็อกสินค้าไว้ให้ มันเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะนวล อย่าคิดนานนะนวล
ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่รับสาย
ค่ะพี่รอฟังข่าวดีอยู่นะนวลค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลบีม แม่ติดธุระกับลูกค้าอยู่มีอะไรลูก
ลูกค้าโอนเงินมายังคะคุณแม่หนูจะซื้อกระเป๋าราคา600,000
600,000ลูกค้ายังไม่โอนเงินมาหรอกลูกแต่ในบัตรมีเงินอยู่150,000หนูซื้อกระเป๋าในราคานี้ไปก่อนได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะคุณแม่มันมีใบเดียวด้วยหนูต้องซื้อวันนี้
งั้นรอก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่โทรตามลูกค้าอีกที
ไม่หรอกหนูจะเอาเดี๋ยวนี้
บีมบีม วางไปแล้ว
สรุปเลือกใบไหนลูก
ใบนี้ก็สวย ใบนี้ก็น่ารัก เลือกไม่ถูกเลยค่ะคุณแม่ สองใบนี้ราคาใบละเท่าไหร่คะ
รุ่น Small Case Bag 80,000 รุ่นคาเวียร์ 250,000 ค่ะ
หู คุณแม่ มันเกินงบ50,000ไปเยอะเลยค่ะ แบบนี้คุณพ่อไม่ให้แน่ๆค่ะคุณแม่
ฟ้า ถ้าหนูชอบ หนูก็เอาเงินเก็บหนูมาโปะเพิ่มสิคะลูก ไม่เห็นยากเลย
ค่ะคุณแม่ ใบไหนดีนะ
เอามานี่ ฉันเอาใบนี้รูดบัตร
ฟ้า มานี่ลูก
ค่ะคุณแม่
ฮัลโหลบีมลูกค้ายังไม่โอนเลยลูก
คุณแม่ช่วยหนูด้วยค่ะมันจะตำรวจไปจับหนู
แค่คุณเอากระเป๋ามาคืน ทางร้านก็จะไม่เอาเรื่องแล้วค่ะ
ไม่กระเป๋าฉัน
บีมเกิดอะไรขึ้นลูกตอนนี้หนูอยู่ไหน
ใจเย็นๆค่ะ
ตอนนี้หนูอยู่ที่ร้านกระเป๋า LKT Boutique มาช่วยหนูด้วยนะคะ
เอาไปไม่ได้นะคะ
บีม
คืนกระเป๋ามาเถอะค่ะ แล้วทางร้านจะไม่เอาเรื่อง
ไม่ กระเป๋าใบนี้เป็นของฉัน ฉันซื้อแล้ว
แต่บัตรคุณมันรูดไม่ผ่าน ถ้าไม่คืนฉันจะแจ้งตำรวจนะคะ
บีมบีม
คุณแม่ ไปไม่ได้ค่ะ
บีม คุณแม่ถอยไปถอยไป
คุณแม่คะพวกมันจะเอาตำรวจมาจับหนูค่ะ
ก็ลองดูสิถ้าแกกล้าแตะต้องลูกสาวฉันร้านแกแหลกแน่
คุณผู้หญิงคะ ลูกสาวคุณมาซื้อกระเป๋าโดยที่บัตรรูดไม่ผ่าน ฉันก็เลยไม่ให้เอากระเป๋าออกนอกร้าน
กระเป๋าใบนี้หนูจะเอา ยังไงฉันก็ไม่เคย
แต่คุณไม่มีเงินจ่ายนะคะ
แม่ฉันมี ยังไงแม่ฉันก็ซื้อให้อยู่แล้ว
ไม่ว่าราคาจะแพงเท่าไหร่ ต่อให้ฉันต้องขายบริษัททิ้ง ลูกสาวฉันก็จะต้องได้กระเป๋าใบนี้
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าแม่ฉันมีเงิน
ค่ะ มีเงินแล้วทำไมเหรอคะ
มีเงิน ก็ทำแบบนี้ได้ไง
บีมจะทำอะไรลูก
ใบนี้แม่ฉันจ่าย ใบนี้แม่ฉันก็จ่าย ต่อใบนี้แม่ฉันก็จ่าย
บีม
คุณจุ๋มครับ
ท่านประเสริฐ
คุณ รู้จักเขาด้วยเหรอคะ
เขาเป็นลูกหนี้บริษัทผม อย่าหาว่าผมสอนเลยนะครับ ถ้าเราคอยเติมทุกอย่างให้กับลูก แล้ววันหนึ่งเราไม่อยู่ ใครจะเป็นคนคอยเติมให้กับเขา อย่ารักลูก จนตัวเองต้องเดือดร้อน อย่ารังแกลูก ด้วยการตามใจลูกไปทุกอย่าง
คุณแม่ คุณแม่จะทำอะไรคะ
ฉันไหวล่ะ ฉันขอร้อง ฉันไม่มีปัญญาจ่ายค่าเสียหายพวกนี้หรอก ถ้าจะติดคุก จับฉันไปติดคุกแทนลูกก็แล้วกัน
คุณแม่ ได้ไหม คุณแม่
หนู แม่เขาอาจจะผิดที่ตามใจหนูมากเกินไป แต่ทั้งหมดเป็นเพราะเขารักหนู แล้วหนูล่ะ รักแม่เขาบ้างหรือเปล่าลูก
รักค่ะ รัก คุณแม่ หนูขอโทษ
เดี๋ยวกระเป๋าพวกนี้ ฉันส่งเคลมได้ค่ะ แต่จะมีค่าเสียหายบางส่วน คุณก็มาทำงานที่ร้านใช้หนี้ก็แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ จะให้ฉันทำอะไร ฉันทำได้หมดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไป